ถ้าคุณมีฟันแบบนี้นะครับอย่าคิดไปจัดฟันเด็ดขาด คือคนเรานะครับมันมีปัญหาฟันได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบลึกสบเปิดฟันยื่น ฟันเก ฟันห่าง ฟันซ้อนนะครับ ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยการจัดฟันมันแก้ไขได้ครับ แต่มีฟันแบบนึงนะครับที่ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าอย่าคิดไปจัดฟันเด็ดขาดนะครับ มันคือกรณีที่คนไข้ไม่มีปัญหาฟันอะไรเลย แต่ไปอยากจัดฟันเพื่อปรับรูปหน้า เพราะจากที่ฟันคุณไม่มีปัญหาคุณได้เจอปัญหาแน่ โอเคครับ คนที่จัดฟันแล้วรูปหน้าเปลี่ยนไปนะครับ จมูกโด่งขึ้นคางเด่นขึ้นนะครับ หน้าเรียวขึ้นมันมีอยู่จริงครับ แต่มันไม่สามารถทำได้กับทุกคน กรณีที่สามารถปรับรูปหน้าได้นะครับ คือกรณีที่คนไข้มีปัญหาเรื่องฟันยื่นมาก ฟันซ้อนเกมาก แล้วจัดฟันโดยการวางแผนถอนฟันทั้งหมด4ซี่นะครับ บนล่างซ้ายขวาเพื่อดึงฟันหน้าเข้า พอฟันยุบมันเลยทำให้รูปปากดูดีขึ้น พอปากยุบจมูกกับคางก็จะดูเด่นขึ้นได้ แต่ถ้าฟันคุณดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาไม่ยื่นไม่เกหรือว่าถ้ามีนิดเดียวนะครับ แล้วคุณไปขอให้หมอช่วยจัดฟันปรับรูปหน้านะครับ มันมีโอกาสที่คุณหมอของคุณเนี่ยจะไปจัดฟันโดยการวางแผนถอนฟัน4ซี่ให้คุณ และพอดึงฟันเข้านะครับ มันจะเกิดปัญหาเรื่องฟันงุ้มขึ้น พอฟันงุ้มครับปัญหาตามมาอีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปากยุบคางยื่น แก้มตอบโหนกชัดนะครับ เพราะนั้นนี่แหละปัญหาที่แท้จริง แล้วขอบอกเลยว่าการแก้ทีหลังมันค่อนข้างยากมาก เพราะฟันมันยุบไปแล้วจะผลักให้กลับมาที่เดิม บางคนอาจต้องถึงขั้นใส่ฟันปลอมถึง4ซี่เลย เพราะฉะนั้นขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ถ้าฟันคุณไม่มีปัญหานะครับ อย่าไปจัดฟันนะครับ